เราเดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ ปีนี้เป็นปี leap year ที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน และจะวนกลับมาทุกๆ สี่ ปี มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเรื่องที่ดีจนน่าใจหาย ทั้งเรื่องที่ใจร้ายจนแทบเอาตัวเองไม่รอด และเรื่องราวอีกมากมาย ที่ได้เรียนรู้ในปีนี้ เรียนรู้ว่าเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถย้อนเวลากลับไปดูจุดที่พลาด และปรับปรุงแก้ไขมันให้ดีขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตได้ เรื่องราวที่เคยเจ็บปวดในอดีต อาจจะเป็นบาดแผลในวันนี้ แต่วันหนึ่งบาดแผลนั้นจะแห้งและตกสะเก็ด หากเรารักษาดีๆ มันอาจจะหายไปเลยแบบไร้ร่องรอย แต่บางบาดแผลอาจจะทิ้งแผลเป็นไว้ให้กับเรา ปีนี้กำลังจะผ่านพ้นไป เราแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคนเก่งมาก พวกเราเก่งมาก ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะ ไม่ต้องกดดันตัวเองมาก แค่ทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอ ทุกก้าวเล็กๆในทุกวัน จะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จก้าวใหญ่ได้ และสิ่งที่ควรทำมาตลอด คือรักตัวเองและภูมิใจในตัวเองเสมอ ที่ผ่านมาเก่งมากๆเลย หลังจากนี้พวกเรามาพยายามอย่างดีต่อไปนะ